เลอค่า ศรีริต้า เจนเซ่น มากับชุดเดรสผ้าไหมสีทองอร่ามร่วมชมโขนพระราชทาน ริต้า ศรีริต้าคุณแม่คนสวยกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองงามสง่าในชุดเดรสผ้าไทยสีเหลืองร่วมงานดูโขนพระราชทาน ทำเอาสะดุดตาและตะลึงในความสวยความงามสง่ามากๆของนางเอกสาวว่าที่คุณแม่ลูกสองริต้า ศรีริต้าณรงค์เดชภรรยาสุดที่รักของกรณรงค์เดชที่ล่าสุดทั้งสองคนควงคู่กันออกงานร่วมชมการแสดงโขนพระราชทาน โดยศรีริต้าได้โพสต์ไว้ว่าโขนพระราชทาน 2567 มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชนีปนีลิงจัดการแสดงโขนมูลนิธิศิลปาชีพตอนพระจักราวตานขึ้น มีกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 7 พฤศจิกายน วันที่ 8 ธันวาคม 2567 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย รอบนักเรียนราคา 180 บาท www.thaiticketmajor.com และต้องบอกว่าการออกงานของศรีริต้าในวันที่กำลังต้องท้องเป็นคุณแม่ลูกสองต้องบอกว่าชุดออกงานของเธอนั้นสวยเลอค่ามากๆเป็นเดรสยาวตัดเย็บผ้าไทยสีเหลืองทองอร่ามงดงามตระการมากๆหลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์รัวๆและชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่าออร่าเปล่งประกายความงามทะลุเฟรมที่สุด